ไปเที่ยวเกียวโตด้วยกันกับรถไฟสายสวรรค์
หลังจากที่ออกจากอุโมงค์แล้วนะครับ จะเป็นดูเหมือนกับเป็นเมืองใหม่ออกมาเลยนะครับ
เที่ยวได้ทุกฤดู สวยทุกวัน นักท่องเที่ยวเต็มทุกรอบ ที่สำคัญเบื้องหลังความงามเต็มไปด้วยความพยายาม ที่จะพลิกฟื้นธุรกิจที่จะล้มละลาย ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม แม้แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติยังมากันไม่ขาดสาย เขาทำยังไง ได้ใจนักท่องเที่ยวไปเต็มๆค่ะ
ไม่ใช่ number one ต้อง only one ครับ ดูให้เห็นเป็นความรู้ ดูให้รู้เป็นไอเดีย
ดูให้รู้
ดูให้รู้
こんにちは。
สวัสดีครับ ผมฟูจิ ฟูจิซากิ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
私どもはこれまでお客様と地域に支えられて、これまで事業を進めさせていただきました。これからも努力してまいりますので、何卒よろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。
โอ้ครับ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ และวันนี้เขาบอกว่าซากุระจะบานสวยที่สุดในรอบปีเลย แต่ดูปรากฏว่าเปียกหมดเลยอะเซ็งอะแต่ไม่เป็นไรครับ นี่มีซากุระอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็มีรถไฟอยู่นะครับ น่าจะดูได้ไม่ใช่ครับ ดูสิครับว่าข้างในเนี่ยมีคนมาเพียบเลย เพื่อที่จะมาลุ้นดูซากุระกันนะครับ เดี๋ยวดูกันนะว่า ตอนที่เราไปถ่ายข้างในเนี่ยซากุระจะบานแล้วก็จะสวยขนาดไหน ไปดูให้รู้กันดีกว่าครับ อีกว่าโชว์ไปกันครับ
ที่เราสนใจรถไฟสายนี้มาก มีหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ 1 คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ทั้งของคนญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ 2. ความเป็นมาของที่นี่น่าสนใจจริงๆค่ะ จากขบวนรถไฟที่เกือบจะต้องปิดกิจการ เขาทำยังไงให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ แถมยังทำกำไรอีกด้วย แล้วก็ 3. การบริการที่ประทับจิตเป็นมิตรประทับใจ เขาบอกไว้ว่าจุดมุ่งหมายของการให้บริการคือ ต้องเข้าให้ถึงหัวใจของลูกค้าค่ะ เราตามคุณฟูจิไปดูกันดีกว่าว่า จะเข้าถึงหัวใจของพวกเราหรือเปล่า
ตอนนี้ครับเขากำลัง meeting กันนะครับทุกเช้านะครับ และเขาวันนี้เป็นวันที่ซากุระจะบานครั้งแรกครับ แต่โชคไม่ดีฝนตก แต่เขาก็บอกว่านะฮะในวันนี้เนี่ยมีลูกค้ามา1,100,000 คนแล้วนะครับ ซึ่งธรรมดาแล้วนะครับในช่วงนี้อากาศจะไม่ดี แต่นะฮะประสบความสำเร็จมากก็เพราะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะฮะทำให้มีลูกค้ามาเยอะขอบคุณที่ทุกคนร่วมมือกันครับ あ、おはようございます。
พนักงานผู้หญิงท่านนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ
待ってました、待ってました。よろしくお願いします。
คุณฟูจิกำลังเจรจาต่อรอง
お願いします。これから、
เพื่อขอเวลาคุยด้วย
これそうですね。控えをそうです。
คุณผู้ชมจะได้ฟังเรื่องราวดีๆจากเธอแน่นอนค่ะ
あと
แต่ว่าตอนนี้ไปเดินเที่ยวในสถานีกันก่อนดีกว่าค่ะ
30分ぐらいで、ので。はい。控えです。
ถ้าจะมาขึ้นรถไฟสายสวรรค์สายนี้ต้องมาที่เกียวโต ภายในจะมีทั้งร้านค้าขายของที่ระลึก แล้วก็ร้านขายอาหารกับขนมด้วยนะคะ คือครบทุกอย่างในที่เดียวเลยแถมยังมีพิพิธภัณฑ์รถไฟเก่า แล้วก็นิทรรศการเกี่ยวกับรถไฟแบบแสงสีเสียงด้วย สนุกแน่ค่ะวันนี้
観光鉄道ということで、これをこう走らせようと。
นายสถานีท่านนี้ไม่ใช่คนบุกเบิกทางรถไฟสายนี้มาค่ะ แต่การมารับช่วงต่อของท่านก็ยังคงรักษาอุดมการณ์เดิมไม่เปลี่ยนแปลง
準備して、
คือการบริการที่เป็นเลิศและก็ความจริงใจต่อนักท่องเที่ยวค่ะ
駅の客車は元は貨車なんですよ。貨物車。
รถไฟสายนี้ครับก็เป็นรถไฟที่เคยล้มเหลวมาก่อนนะครับก่อนหน้านั้นก็ล้มเหลวยังไงแล้วมาทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ええ、を改造して走らせて
ก็บอกว่าตอนที่ล้มเหลวก็คือนะฮะมีช่วงหนึ่งใช้ในการขนของด้วยนะครับ ซึ่งพอดีตรงนั้นนะฮะก็จะมีสายรถไฟอีกสายหนึ่งเอาไว้ลำเลียงคนนะครับมันจะวิ่งได้ตรงกว่าวิ่งได้เร็วกว่า เส้นนี้ก็เลยล้มเลิกไปไม่ใช้ แต่ทาง JR ก็บอกว่าที่นี่วิวใช้ได้เลยนะ น่าจะเอามาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแทนที่จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ก็เลย มีแผนนะฮะส่งให้ท่านประธานคนเก่ามาพัฒนา โดยที่มีสตังค์ก็ไม่พอนะครับ เงินทุนงบประมาณก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็อยู่ในช่วงตอนนั้นครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ทีมงานแล้วก็ท่านประธานคนเก่าคือ คุณฮาเซงาวะคาซุฮิโกะได้ลงทั้งใจและก็ลงทั้งแรงค่ะ เพื่อพลิกฟื้นทางรถไฟที่กำลังจะล้มละลายนี้ ด้วยการดัดแปลงตู้รถไฟสำหรับขนส่งสินค้า ให้กลายเป็นตู้รถไฟโดยสารแบบเปิดโล่ง เพื่อให้สัมผัสธรรมชาติให้ได้มากที่สุด รวมทั้งปรับแต่งทัศนียภาพระหว่างทาง ระยะทาง 7.3 กิโลเมตรที่วิวดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการปลูกซากุระไปตลอดทางค่ะซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้ พนักงานทุกคนต้องช่วยกันนะคะ เพราะเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ในช่วงนั้นบริษัทไม่มีเงินทุนพอ ความสามัคคีจึงสำคัญมากค่ะ
ในช่วงแรกนะมีคนมาท่องเที่ยวกะว่าจะมีมาประมาณ 300,000 คนก็พอแล้ว 350,000 คนก็พอแล้ว แต่พอ มาปรับแต่ง เริ่มแรกเลยนะฮะมีคนมาเที่ยวที่นี่ถึง 600,000 กว่าคนเลยนะครับ ก็ถือว่า บรรลุ เกินความเป้าหมาย 2 เท่าเลยครับ ปัจจุบันนี้นอกจากนักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็ต้องการนักท่องเที่ยวที่ ไม่ขาดสายนะครับ ก็จะมีการพยายามอยู่เรื่อยๆนะครับ มีการใช้ทำโบรชัวร์ให้เป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับ เป็นภาษาจีนนะฮะและก็มีภาษาไทยด้วยนะตรงนี้มันคืออะไรจะรู้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ว่าช่วงไหนเป็นยังไงสวยยังไง มีความพยายามอะไรขนาดไหนฤดูไหนมาดีนะครับ ได้ดูอะไรบ้างถ้ามาที่นี่ให้ดูตรงไหนนะครับ มีไฮไลท์ยังไงครับ โอ้หน้าหนาวก็น่าสนใจขาวเลย เป็นเมืองสีขาวเลยครับ
บรรยากาศจะสวยเลิศ บริการจะดีขนาดไหน ต้องลองสิคะ
いらっしゃいませ。はい。
切符一つお願いします。
はい、次の14時7分でよろしいですか。はい、はい、次のお時間14時7分になります。いってらっしゃいませ。ありがとうございました。
はい、はい、お願いします。คันที่3ครับ แล้วก็เบอร์8ครับที่นั่งเบอร์8ครับ ครับก็นะฮะเขาบอกว่านะครับความสุขของเขาก็คือการบริการทำให้ลูกค้ามีรอยยิ้มให้ได้นะครับ เมื่อลูกค้ามีรอยยิ้มเนี่ยเขาก็จะมีความสุขครับเขาก็จะพยายามบริการยังไงก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยยิ้มให้ได้
ความเป็นจริงคือคุณฟูจิได้เดินทางไปขึ้นรถไฟถึง2รอบค่ะ เพราะอยากเก็บภาพที่สวยที่สุดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เนื่องจากวันที่เรากำหนดจะถ่ายทำไว้ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนั้นฝนจะตก เราก็เลยขอมาถ่ายทำก่อน ในวันที่อากาศดีกว่า เรามาลุ้นกันค่ะว่าวิวข้างทางจะสวยขนาดไหน และเพื่อให้ชื่นชมความงามได้เต็มที่ รถไฟก็จะวิ่งไม่เร็วมากนะคะ เพียง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ความเร็วประมาณนี้นักท่องเที่ยวจะได้ไม่พลาดที่จะเก็บภาพทิวทัศน์สุดแสนประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
京都の方ですか？ああ。で、これに乗ってみようというきっかけは何か、乗ってみようというきっかけなんかあるんですか？はい。ああ、そうです。ちょっと寒いですね。僕らはタイから、タイのテレビからなんですよ。紹介したいなと思って。あ、香港。Nice to meet you. First time here. มาที่นี่นะครับตอนนี้คุยกันเป็นคนฮ่องกงนะครับบอกว่านะ ทางภรรยาเนี่ยมา3ครั้งแล้วทางสามีมาครั้งแรกครับบอกว่า ถ้าทางจะสนุกไม่งั้นไม่มาอีกนะครับธรรมดาถ้านั่งรถไฟแล้วนะฮะถ้าไม่สนุกนะเรามานั่งเพื่ออะไรนะฮะก็เพราะว่ามันสนุกแล้วก็สวยงามนะครับเขาก็บอกนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วนะครับหลังจากที่ออกจากอุโมงค์แล้วนะครับจะเป็นดูเหมือนกับเป็นเมืองใหม่ออกมาเลยนะครับเป็นยังไงครับตื่นเต้นครับ adventure เลย
นี่นะครับตอนนี้เราขึ้นรถไฟมานะครับเขาบอกว่าขาไป25นาทีขากลับ25นาทีนะครับ ตอนนี้อีกป้ายหนึ่งจะถึงแล้วเนี่ยโอ้เวลาไม่พออ่ะ ขากลับอีก25นาทีเนี่ยระหว่างทางเราสามารถแวะได้แต่ละที่แต่ละที่แวะได้นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้รถไฟกลับมาอีกทีนึงครับ และที่นี่ครับเป็นสถานีปลายทางนะครับทุกคนเนี่ยสามารถลงมาได้แล้วก็ขึ้นได้นะครับบางคนก็จะขึ้นจากสถานีนี้เพื่อไปทางด้านนู้นครับแต่ทางผมเนี่ยอยากจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับจะได้ดูวิวทิวทัศน์ให้สวยงามครับไปกันดีกว่าครับเข้าไปครับ นี่ <laughs> มาทำอะไรเนี่ย โอ้ นี่พูดภาษาไทย โอ้กลัวน่ากลัว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กลัวน่ากลัว นะประเพณีของญี่ปุ่นครับการใส่หน้ากากยักษ์เนี่ยแล้วเราได้จับได้เล่นกับเขาเนี่ยความสุขจะเข้ามาหานะครับเขาบอกอย่างนี้ครับก็เลยเข้ามาทักกันทุกคนนะฮะบอกว่าให้ความสุข ไปกับทุกคนนี่ทุกคนกำลังยิ้มกันอยู่เลยครับโอ้โห เขาก็ระหว่างทางก็จะอธิบายนะว่าหินนี้นะเป็นหินที่ใหญ่ที่สุดในที่นี่หมดเลยนะครับแล้วก็บอกเขาว่าเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามดูสิครับมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ทุกคนนะฮะจะได้ถ่ายรูปนะครับ โอ้โห เขาบอกวิวเนี่ย นะทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหาวิวอย่างนี้ได้ยากมากเป็นสถานีที่วิวสวยงามแบบนี้นะฮะหาได้ยากมากเมื่อสักครู่นี้ครับเจ้าหน้าที่บอกอย่างนี้เลยนะครับวิวนี้ต้องจับตามองให้ดีๆครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อย
วิวโดยรวมสวยอยู่แล้วค่ะ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเพลินเลย แต่ปรากฏว่าซากุระข้างทางที่เราวาดหวังไว้ว่าจะต้องสวยสะพรั่ง เกิดยังไม่บานขึ้นมา แอบเสียดายเล็กๆ แต่จะบอกว่าขนาดซากุระไม่บานยังสวยขนาดนี้ เห็นทีเราคงต้องกลับมาพิสูจน์ด้วยตัวเองอีกครั้งให้ได้ ซึ่งพยากรณ์อากาศบอกว่าซากุระน่าจะบานแล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รอลุ้นกันต่อไปค่ะ ผ่านไป 5 วัน วันนี้เราจะมีความหวังกับวิวสวยๆจากซากุระไหมนะ แต่ระหว่างที่รอรอบรถไฟ เราก็ได้โอกาสคุยกับคนขับหญิงท่านนี้ค่ะ เธอเริ่มงานที่นี่มาตั้งแต่แรก ๆ จากพนักงานทั่วไป แต่มีความใฝ่ฝันจะเป็นคนขับรถไฟให้ได้ ทำงานผ่านไป 3 ปี กับความฝันในทุกๆวัน และวันหนึ่งโอกาสก็มาถึง ประธานคนเดิมเห็นแวว จึงส่งไปเรียน และก็สอบเป็นคนขับรถไฟของบริษัท JR ได้สำเร็จ ปลื้มสุดๆเลยค่ะ
มีวันหนึ่งกำลังคุณโชกำลังกวาดพื้นอยู่โซจิเซนเนี่ยกวาดพื้นอยู่แล้วก็ทางท่านประธานก็มาทักโอ้ นะฮะ จะลองเป็นพนักงานขับรถไฟจริงหรือเปล่าเนี่ยจะปั้นคุณเขาบอกว่าดีใจมากหัวใจเต้นตุ๊บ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  อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็นะฮะบอกว่าจะสู้ครับแล้วหลังนั้นก็เลยก่อนอื่นก่อนที่จะเป็นเนี่ยต้องมีการเรียน ทฤษฎีก่อนครับสอบข้อเขียนก่อนนะฮะประมาณ3เดือนฮะสอบผ่านหมดเลยและนั้นก็มีการฝึกทางปฏิบัติ นะฮะใช้เวลาประมาณ6เดือนครับแล้วก็มี รุ่นน้องกำลังจะเป็นพนักงานขับรถไฟจากบริษัทนี้ปั้นขึ้นมาเองครับอีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่าประธานคนเก่านะครับมีความพยายามให้ความฝันให้กับพนักงานทุกคนเพราะพนักงานทุกคนจะต้องมีความสุขกับการทำงานก็จะมีพลังในการบริการลูกค้าได้อีกครับ ครับนะฮะก็ คุณโชนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับเวลาคุณโชอธิบายเนี่ยจะมีรอยยิ้มอยู่ตลอดแล้วก็มีความกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดนะบอกว่านะฮะบริษัทนี้นะครับประธานคนเก่าเนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือไม่ใช่ว่านะครับไม่ใช่ number one ต้อง only one ครับคำว่า only one นี่คืออะไร only one ก็คือโดดเด่นไม่เหมือนใครนะโดดเด่นในทางที่ดีก็คือ จะต้องสวยงามต้องมีการบริการที่ดีไม่เหมือนใครต่างๆเนี่ยต้องเป็น only one ครับดังนั้นนะครับคนขับนะฮะก็ต้องมีความสุขด้วยนะครับพนักงานทุกคนมีความสุขกระปรี้กระเปร่านะครับก็จะมีพลังในการบริการให้ลูกค้าได้อีกการบริการให้ลูกค้าแน่นอนดีอยู่แล้วนะครับก็ทุกอย่างจะต้องแตกต่างกันครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของ คุณ ท่านประธานคนเก่าและคุณโชก็มีความสุขนะครับถ่ายทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยจะมีความสุขในการทำงานด้วยครับ
หนึ่งในวิธีที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจก็คือ พนักงานจะพยายามพูดให้ได้หลาย ๆ ภาษาค่ะ เพราะมีนักท่องเที่ยวมาจากหลายประเทศ และแน่นอนว่าต้องมีภาษาไทยด้วย
สวัสดีค่ะ
はい、あとは、
ขอบคุณค่ะ
はい、大丈夫。
ไม่เป็นไร
อ๋อ เก่งมากครับ พูดได้หลายภาษามากๆครับ อย่างน้อยๆ ทักทายเนี่ย ก็จะทำให้คน นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมีความสุข พูดภาษาเขาได้ มีความสุขได้ นี่ก็เป็น only one นะครับ พอลองคิดดูนะครับว่าหลายที่นะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่เขาพูดแค่ภาษาของเขาเองเนี่ย มันต่างกันเยอะเลยนะ แค่นี้ก็ต่างกันแล้วนะครับ
運転台って一番外席なんですよ。
ยิ้มน่ารักพูดน่าฟัง ประทับใจนักท่องเที่ยว
ですよね。
外でこう綺麗な桜見ながら運転できるっていうのはありますし、それは
แน่นอนค่ะ
すごい贅沢って感じですね。
本当に贅沢ですね。
いいですね。ผมก็ถามว่าความสุขของคุณโชมีอะไรบ้างนะครับ ผมคิดในใจมีอะไรมากเหรอ ไม่มีอะไรมาก แต่คุณโชตอบมานะโอ้โหอิจฉาเลยอะคืออะไรนะฮะ ตอนนี้ได้ขับรถไฟอยู่หน้าสุด ได้ดูวิวที่คนอื่นดูไม่ได้อะอยู่เป็นวิว VIP สุดๆนะฮะ ยังมีความสุขมากๆครับ ได้ขับรถไฟเนี่ย มีความสุขมากๆครับ อิจฉาเลยเนาะ
ありがとうございます。
ชักอยากจะรู้แล้วค่ะว่าวิวที่คนขับเห็น แต่คนอื่นไม่เห็นเป็นอย่างไร ก็ต้องตามไปติดๆนะสิคะ เราพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่า การมาที่นี่เป็นครั้งที่สองเราก็ได้เห็นการบริการด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุขเช่นเดิมค่ะ ทุกคนดูมีความสุขกับการทำงานจริงๆ
ありがとうございます。
และแน่นอนว่า
はい、ありがとうございます。
นักท่องเที่ยวก็มีความสุขกับรอยยิ้มนั้นไปด้วยค่ะ
はい。もう電話乗っても料金一緒だから。
แล้วคนขับหญิงต้องทำอะไรบ้าง
うん。
วิวสองข้างทางจะเป็นอย่างไร งามขนาดไหน ขึ้นรถไฟไปกับคุณฟูจิเลยค่ะ
お願いします。お願いします。お願いします。โอ้ เหมือนรถไฟยุโรปเลยไหม ครับ ไปกันครับ ตึ้งตึ้งตึ้ง ถ้าวันที่ฝนไม่ตกนะครับ เขาจะให้เรานั่งตรงนี้ เพราะว่าจะได้บรรยากาศได้อากาศนะฮะ แล้วก็ได้ลมสดชื่นนะครับ แต่ว่าทางด้านนี้นะฮะวันนี้ฝนตกเขาเลยอยู่ด้านข้างในกันนะครับ
始めよし。合図よし。逆転前進進行。緑色点灯よし。じゃあ、行ってきます。
เธอทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชายเลยนะคะ เข้มแข็งแน่วแน่สมกับที่หวังกับการทำงานในตำแหน่งนี้มานาน
佐賀3 分20 秒延発。
ส่วนคุณฟูจิจะเป็นยังไงบ้างนะ จะได้เห็นซากุระสมใจอยากหรือเปล่า เห็นแล้วค่ะซากุระ นั่นไงนั่นไง ใครๆก็รุมถ่ายภาพนะคะ เพราะตลอดทางบานเต็มที่อยู่หนึ่งต้น ที่สถานีปลายทางเท่านั้น
ดูสิครับว่าซากุระนะครับบานสวยงามมากนะครับ ถึงแม้ระหว่างทางซากุระเนี่ยยังบานไม่หมดก็ตามครับ แต่ว่าเรามาขึ้นรถไฟนะครับ จะเป็นฤดูหนาวหรือฤดูใบไม้ร่วงนะฮะก็สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ
โถ น่าสงสารคุณฟูจินะคะ พยายามอยู่2วันแต่ไม่สำเร็จ แต่สำหรับคุณผู้ชมเราจะไม่ให้คุณผิดหวังค่ะ ทางสถานีเขาคุยไว้ว่า วิวสองข้างทางจะไม่เหมือนกันเลยสักฤดู เราก็เลยอยากขอภาพงามๆมาอวดคุณผู้ชมค่ะ ลองพิจารณาดูจากภาพ อยากจะมาเที่ยวทุกฤดูเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะให้อารมณ์ของความงามต่างกันไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีกิจกรรมปลอบใจคุณฟูจิอยู่ เราเข้าไปดูนิทรรศการกันต่อค่ะ
お願いします。
เมืองจำลองที่เขาสร้างขึ้นมานี้เหมือนของจริงทุกอย่าง จนรู้สึกเหมือนผ่านเมืองนั้นจริงๆเลย
ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่นะครับ เขาจะมีการสาธิต การดับเพลิงนะครับ โดยตึกขาวเนี่ยจะมีไฟไหม้ขึ้นมา และก็จะมีรถดับเพลิงออกมานะฮะตามเมืองเพื่อไปดับไฟดับเพลิงที่ตึกสีขาวนี่ครับ ในเมืองนี้นะครับกำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับเห็นไฟกระพริบอยู่ ทุกคนคงรู้ใช่ไหมครับว่าตรงนั้นน่ะ เกิดไฟไหม้เห็นสีแดงไหมครับตึกกำลังเกิดเพลิงไหม้ครับ โอ้อันนี้กำลังเสียงรถหวอของญี่ปุ่นนะครับすごいねこれเขาบอกอีกนะครับว่านะฮะการดับเพลิงเนี่ยจะดับกันยังไงนะครับรถดับเพลิงเนี่ยจะเป็นรูปร่างยังไง แล้ววิธีการวิ่งบนถนนของรถดับเพลิงเนี่ยจะวิ่งตามแนวไหนต่างๆนะครับเขาจะอธิบายอยู่ครับว่าการดับเพลิงเนี่ยจะมีแผนการในการดับเพลิงยังไง บอกว่าโชกะเป็นการบอกให้ดับเพลิงกันอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ขับรถกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ครับ เราสามารถนะฮะ ดูจากเมืองรถไฟแล้วครับดูจากเมืองแล้วก็เห็นรถไฟจากข้างบนนะฮะแต่ตอนนี้เรามาทดสอบการ ขับรถไฟจริงๆและเราเหมือนกับว่าเราอยู่ในเมืองเลยครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไง โอ้ はいเขาบอกว่านี่คือเบรกนะฮะนี่คือเบรกนี่คือ アクセル นะฮะ アクセル ก็คือคันเร่งนะฮะเบรกบวกคันเร่งนะครับแล้วก็วิ่งอยู่ในเมืองนี้จริงๆเลยโดยการติดกล้อง ในรถไฟที่วิ่งอยู่ข้างในในเมืองนี้นะฮะกำลังวิ่งอยู่เลยอ่ะ โอ้นี่ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมกำลังจะฝึกนะครับ เข้าไปในชานชาลาดูว่าจอดได้ดีหรือเปล่า スピードアップ ปล่อยเบรกปล่อยคันเร่ง アクセル全開 เต็มที่ครับโอ้ความเร็ว80โอ้เริ่มแล้ว นี่ได้ยินเสียงแบบเหมือนรถไฟวิ่งจริงเลยความเร็วนะครับ120ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่นะครับ เบรกยังไง เอ้ยกด ATS ติ๊กตอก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 ติ๊ก
ได้เห็นนิทรรศการดีๆ แถมได้ลองขับรถไฟ ก็พอจะช่วยได้ใช่ไหมล่ะคะคุณฟูจิ กว่าจะมาถึงวันนี้ที่มีนักท่องเที่ยวมากมาย พนักงานทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ให้บริการด้วยหัวใจค่ะ และต้องพยายามคิดสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าด้วย
เขาก็นะฮะ ถามว่ามีนโยบายการบริหารยังไงทำให้ ครองใจลูกค้าได้นานๆนะครับก็ท่านก็บอกว่าต้องหาเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับ เพื่อครองใจลูกค้าก็ต้องมีอีเวนต์อะไรแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นนะฮะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติก็คือ จะพยายามปั้น คนขับรถใหม่นะครับ ปั้น พนักงานขับรถใหม่เป็นคนที่หนุ่มสาวจะไม่เอาคนที่เคยเกษียณมาแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเคยชินนะฮะถ้าปั้นพนักงานขับรถใหม่นะครับ พนักงานขับรถนั้นก็จะมีไอเดีย ในการ service ครับอย่างเช่นอาจจะมีการร้องเพลงหรือมีการไอเดียใหม่ๆซึ่ง ผู้คนที่เก่าๆเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับและนอกนั้นก็จะทำอีเวนต์อีกนะครับอย่างเช่นจะมีแมสคอตนะครับชื่อ โทรกีมาวิ่งเต้นอะไร กระโดดโลดเต้นกับเด็กนะครับแล้วก็สำหรับหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวนี้ครับในรถไฟเนี่ยเขาจะไม่มีแอร์ไม่มีฮีเตอร์นะครับก็จะมีการใช้เนี่ยไม้ถ่านหินมาใส่นะก็มีการทำความร้อน ในรถไฟเพื่อให้มีรู้สึก อุ่นนะฮะแล้วก็ ย้อนยุคก็คือเหมือนกับในสมัยก่อนนะครับพยายามคิดค้นอีเวนต์หลายๆอย่างว่างๆมาไม่รู้จะไปที่ไหนมีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดไปไหนมาที่นี่อย่างเงี้ย ก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยผมคิดว่าดีนะครับเพราะว่าสมมติว่าการรถไฟของเรานะฮะมีอีเวนต์แบบนี้นะฮะ แน่นอนใครๆก็อยากมาก็นะฮะประสบความสำเร็จมาขนาดนี้นะครับก็อยากทราบเหมือนกันว่าหัวใจของความสำเร็จนี่มีอะไรบ้างนะครับก็บอกว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือนะครับ จะทำยังไงให้ลูกค้าสนุกจะทำไงให้ลูกค้ามีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะถ้ารู้คำตอบนี้ได้นะก็จะทำให้ลูกค้านะมา แล้วไม่ขาดสายไม่ขาดตอนทำให้ลูกค้ายิ้มแย้มได้ลูกค้ากลับไปก็จะคุยนะช่วยโฆษณาให้กับ ลูกหลานหรือเพื่อนให้มาอีกนะตรงนี้คือจุดสำคัญมากๆก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ย สนุกให้ได้ครับ
และอะไรคือแรงบันดาลใจให้คนทุกคนที่นี่ฟันฝ่าอุปสรรคจนประสบความสำเร็จเช่นวันนี้คำตอบก็คือ จุดด้อยเราอย่าไปมอง หรือถ้ามองก็ขอให้เปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น อย่างเช่นที่ทางรถไฟสายนี้ อุโมงค์ที่ต้องลอดผ่านมีขนาดเล็ก ก็เลยนำจุดนี้มาใช้เป็นข้อดี ให้เป็นรถไฟท่องเที่ยวที่มีขนาดเล็กกว่ารถไฟทั่วไปค่ะ บริการได้ทั่วถึงกว่า แล้วก็ขอให้มองจุดดีของตัวเองที่มีอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือการบริการด้วยใจที่ตัวเองมีอยู่แล้วค่ะ เมื่อพัฒนาสิ่งนี้ต่อไป ความก้าวหน้า ความสำเร็จจะรออยู่ค่ะ หากคุณผู้ชมกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ ลองดูรถไฟสายสวรรค์เป็นตัวอย่างนะคะ อาจจะมองเห็นช่องทางอะไรเพิ่มเติมก็เป็นได้ ถ้าใจสู้ก็คงแพ้ได้ยาก ความสำเร็จนี้น่าจะนำไปเป็นตัวอย่างในการพัฒนาได้ในทุกธุรกิจนะคะ พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็น ดูให้รู้ รู้ให้ลึก สวัสดีค่ะ ใครอยากได้ของที่ระลึกจากญี่ปุ่น ส่งความคิดเห็นเข้ามานะคะว่า คุณได้อะไรจากการชมรายการในวันนี้ ส่งมาได้ทาง www.facebook.com/ ดูให้รู้ เรามีของที่ระลึกจากญี่ปุ่นมามอบให้1รางวัลสำหรับคนที่เขียนมาได้น่าประทับใจค่ะ